สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อว่า น้องจิ้มจุ่มหรือจะเรียกหนูว่าน้องจุ๋มจิ๋มก็ได้นะคะ วันนี้ หนูจะมาใช้ชีวิตประจำวันของหนูนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ หนูต้องลงบันไดก่อนค่ะ หนูก็ต้องเดินไปหาหนุ่มๆนะคะ เวลาเห็นคุณป้าเดินมานี่ก็ใส่แม่งเลย เอาละค่ะ หนูเดินไปเจอแก๊งนี้แล้วหนูก็จะ ลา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  ลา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  อายตายแล้ววันนี้หนูจะมาเช็คเรตติ้งกันนะเนี่ยผู้ชายกำลังเยอะเลยนะเนี่ย อนุขอคนนี้ก่อนนะคะ หนูเป็นไงบ้างคะหนูเป็นไงบ้างคะโอ้โห อะไรวะ ไม่สนใจนะไม่สนใจนะทำไมไม่สนใจหนู เอาล่ะค่ะมาถ่ายรูปกันดีกว่านะคะเมื่อกี้นี้ผู้ชายอะไรอะไรก็ไม่รู้น่ะ แค่เดินเช็คเรตติ้งกันเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ ฉันสวยไหมคะเนี่ย สวยไหมคะ เยี่ยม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 ไอ้นี่เดี๋ยวเพิ่มโบนัสให้เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มโบนัสให้ เฮ้คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจฉันสวยไหมอ่ะฉันสวยไหมอ่ะฉันสวยไหม เอาละค่ะหนูจะมาเช็คเรตติ้งกับพี่คนนี้นะคะ แล้วพี่จะทิ้งแก้วทำไมเนี่ย พี่จะทิ้งแก้วทำไมอ่ะพี่ดูหนูหน่อยพี่ดูหนูหน่อย เซ็กซี่ไหมคะเซ็กซี่ไหม มาถามมาเซ็กซี่ไหมถามมาเซ็กซี่ไหมถามมาเซ็กซี่ไหมโอ้ เอาละค่ะวันนี้หนูจะมาขับรถกันนะคะ นี่คือการจราจรของเมืองอะไรล่ะคะเนี่ยเมืองอะไรหนูไม่รู้นะคะ เราต้องฟังเพลงไปด้วยนะคะ เพลงนี้กำลังฮิตกันเลยนะเนี่ยเอ้ย ลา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  เฮ้ยคุณแมวหยุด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  อย่าไล่ดูอย่าไล่อย่าไล่ฉันอย่าไล่ฉันอย่าไล่อย่าไล่ฉันอย่าไล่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 ไป วิ่งดาบเฉยๆนะคุณดูตามฉันทำไม คุณอย่ามาตามฉันตาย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  ตายขับเร็ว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 ตาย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 เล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 ย แอะ เอาละค่ะคราวนี้หนูจะมาโดดร่มกันนะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ฉันลืมติดเปิดร่มไม่เป็น แอะ เปิดร่มไงเนี่ย เอาละค่ะทีนี้หนูจะมาถามเขานะคะหนูโดดร่มไม่เป็นนะคะพี่หนูโดดร่มไม่เป็น พี่ช่วยสอนหนูโดดร่มหน่อยได้ไหมอ้าวแล้วพี่จะไอทำไมเนี่ย โอ้พี่เจ็บคอน้อง เอ้าพี่เจ็บคอทำไมพี่ไปหาหมอล่ะคะ กูจะเจ็บท้องเจ็บคอก็เรื่องของกูเหี้ย โอ้โหพี่ด่าหนูทำไมเนี่ย หนูแค่จะถามว่า โดดร่มเขาทำยังไงคะ มึงก็โดดลงไปสิ เอ้า ทำไมไม่ตอบอย่างนี้เนี่ย หนูไม่ถามพี่ก็ได้หนูไม่ถามพี่ก็ได้หนูไม่ถามพี่ก็ได้ หนูไม่ถามพี่ก็ได้หนูไม่ถามพี่ก็ได้ โชคดีพี่บ๊ายบาย เฮ้ยทำไมอุปสรรคมันเยอะงี้เนี่ยไม่รู้ไม่มีใครบอกอย่างนี้ก็ต้องโดดไปเลย อ่ะ เวลาเธอโดดนะเธอต้องกด เห็นไหมเห็นกระเป๋าหลังไหมเวลาเธอกดเธอต้องกดเลยนะ อ๋อหนูเข้าใจแล้วกับพี่ขอบคุณค่ะอ่ะเอาไปกินหมัดหนึ่ง เอาช่วยไม่โดนโอ้โหนี่พี่เล่นของมาแล้วเนี่ย กระเป๋าล่ะกระเป๋ากดตรงไหนอะกระเป๋าดูไม่อยู่ อ๋อตรงนี้ดูนี่ อ่ะ หนูไม่เป็นไรนี่หว่า ก็ดีนะ เฮ้อวันนี้หนูอยากซ้อมมวยนะ ทำไมไม่มีคนให้ซ้อมเลยหนูมาซ้อมกับซอมบี้ก็ได้ซอมบี้สวัสดีครับซอมบี้สวัสดีค่ะซอมบี้สวัสดีค่ะ ตายแล้ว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 แน่ ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะดบจูดูหอมไหมหอมไหม เชิญมาเป็นคู่ซ้อมให้หนูหน่อยค่ะเชิญมาเป็นคู่ซ้อมให้หนูหน่อยใครก็ได้เป็นคู่ซ้อมให้หนูหน่อยเป็นคู่ซ้อมให้หนูหน่อยเป็นคู่ซ้อมให้หน่อย ช่วยหนูด้วยซอมบี้ซ้อมหนูค่ะ ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย ซอมบี้ซ้อมหนู มึงซ้ำกูใช่ไหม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 กูยังบริสุทธิ์กูยังจิ้มอยู่เลยเนาะมึงซ้ำกูใช่ไหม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 กูไม่พอแค่นี้กูไม่พอแค่นี้มึงตายนะมึงตายแน่มามึงมามึงมามึงต้องการ APG กูใช่ไหมมึงต้องการที่จะแดกใช่ไหมมึงต้องการที่จะแดกใช่ไหมเอาไปกินเอาสุดออกไหมเอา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 ไหม เออนี่พี่ที่หนูถืออยู่ในมือเนี่ยมันคืออะไรอะ เนี่ยดู มันจะเป็นไอ้ที่มีสลักอะไรเอาไว้ดึงเนี่ย ทำไมพี่ไม่ตอบนัว โอ้ยอ่ะลองใช้ดูก็ได้อ่ะดึงแล้วขว้างไป โอ้ พี่ ดูขอโทษดูขอโทษดูขอโทษ เออพี่ ไม่ทราบว่าพี่ทำอะไรอยู่อะ พี่ ไม่ทราบว่าพี่ทำอะไรอยู่ เอา พี่เต็มหรือเปล่าพี่เต็มหรือเปล่าอ่ะ โอ้อย่างนี้มีหลอดแน่นอน พี่จะทำเอาแล้วเปล่าเนี่ย อันไหนอ่ะพี่ลองเอาไปอ่ะพี่ลองเอานี่ไปดูนะ อ้าว <laughs> พี่ยังสติดีอยู่ด้วยว่ะ ลุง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  ลุงพูดกับหนูหน่อย หนูขอผิงไฟด้วยนะไหม เออแล้วมันไม่ไหม้มือลุงอันเนี้ย โอ้ ทำไมลุงไม่ตอบหนูเลยเนี่ยทำไมลุงไม่ตอบหนูเลยหนูเครียดแล้วนะหนูเครียดแล้วนะหนูเครียดแล้วหนูเครียดแล้วหนูเครียดแล้ว
I'm always on when it counts.
แฮ่คุณตำรวจเมื่อกี้นี่หนูคว้างผิดนะขอโทษนะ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 ขอโทษนะอโหสิกรรมให้หนูนะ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  เฮ้ย ทำไมมันเซ็งอย่างนี้เนี่ยทำไมอยากเล่นสเก็ตบอร์ดจังเลย ที่นี่มีสเก็ตบอร์ดให้เล่นหรือเปล่าหนูอยากเล่นสเก็ตบอร์ดนะ เฮ้ยไม่มีสเก็ตบอร์ดเล่นนี่ก็ได้ โอ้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  ทำไมรุนแรงกับหนูอย่างเงี้ยนะไม่สงสารหนูเลยอ่ะ เดี๋ยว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 ให้ดูได้หนูขึ้นรถด้วยหนูขึ้นรถด้วยโหไม่รอหนูเลยอ่ะ โหรถคันนี้เมื่อกี้นี่ไม่รอเอารถคันนี้ก็ได้ ดูได้เล่นแล้ว โอ้ เอาละค่ะสำหรับชีวิตประจำวันของหนูก็หมดเพียงแค่นี้แล้วนะคะ หนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะอย่ามาแอบดูหนูนะ หนูจิ้มจุ่มหรือหนูจุ๋มจิ๋มขอลาไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
It may not mean nothing to y'all, but understand nothing was done for me, so I don't plan on stopping at all. I want this shit forever, man.
แอะ